สวัสดีค่ะ ก้อย ชิดชนก มัญชุรัตน์ค่ะ อาชีพปัจจุบันนี้มีอยู่สักประมาณ 2 อาชีพได้ <laughs> เป็นนักร้องคอรัสด้วยนะคะ แล้วก็เป็นนักพากย์ด้วย คอนเสิร์ตนี้เกิดขึ้นได้จากความ น่าตกใจ จากสิ่งที่ไม่น่าเชื่อไม่คาดคิดมาก่อน เพราะว่า ร้องคอรัสให้พี่ป๊อกมานานมากแล้วค่ะ จริงๆถ้านับรวม ระยะเวลาจากเริ่มต้นจนถึงทุกวันนี้ทั้งหมดก็ 19 ปีแน่ แล้วก็อยู่ดีพี่ป๊อกก็พูดขึ้นมาเลยว่า พี่ว่าพี่ปล่อยแกไว้อย่างนี้เฉยๆไม่ได้ละ พี่ เสียดายสิ่งที่แกมีอยู่ แค่ได้ทราบว่าจะได้ทำอัลบั้มเนี่ย ก็น่าตกใจแล้วอะค่ะว่า พี่ป๊อกเขากล้าเนาะ <laughs> แต่ว่าคุยไปคุยมาอยู่ดีพี่ป๊อกก็พูดว่าก็ทำคอนเสิร์ตซะเลยไหมล่ะ ทีเดียวไปเลยวัดกันไปเลย กล้า <laughs> ก็มีความคิดแล้วก็ความฝันที่อยากจะมีเพลงเป็นของตัวเอง รวมถึง อยากจะมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะค่ะ รวมๆมาแล้วก็ 30 ปีได้ละ อยู่ดีๆวันหนึ่งพี่ป๊อกก็จับเรื่องนี้ให้มันมาอยู่ใน วันเวลาเดียวกันคอนเสิร์ตของก้อยชื่อว่าเกี่ยวรักกันที่กลางนิ้วก้อยของฉันและเธอนะคะ ตอนที่พี่ป๊อกบอกชื่อมาปุ๊บก้อยก็ ลองทำดูเลยว่าทำไมมันต้องกลางนิ้วก้อยด้วยพอเกี่ยวไป พอเกี่ยวตรงกลางมันแน่นเนาะ แต่ถ้าเกี่ยวที่ปลายนิ้วก้อย แป๊บเดียวนิดเดียวก็หลุดละ พี่ป๊อกบอกว่าไม่รู้เหมือนกันทำไมต้องยาวอยู่ดีมันมาเอง แล้วมันจริงด้วยนะคะลองทำอยู่ตั้งนานใช่เนี่ยแน่นเหนียวที่สุดละกลางนิ้วก้อยของเราทั้งสองคน ก็ สำหรับแขกรับเชิญของคอนเสิร์ตนี้เนี่ยมีแน่นอนมีเยอะมากเลยแล้วก็มีทั้งคนที่อยากมาร่วมด้วย เสนอตัวมาด้วยว่าอยากมาร่วมคอนเสิร์ตอยากมาร่วมแสดงความยินดี ดีใจมากๆนิดนึงแขกรับเชิญที่มาแต่ละท่านนี่คือผ่านการร้องคอรัสของเสียงก้อยมาหมดแล้วนะคะมีให้เซอร์ไพรส์มีความสุขกันแน่นอนปีหน้าเจอกันแน่แต่ว่าแขกรับเชิญไปเจอกันบนเวทีนะคะตามสไตล์ของ คอนเสิร์ตของ Classy Records เนี่ยก็เห็นมาทุกครั้งเลยว่าจะต้องมีตัดให้การกุศลด้วยทุกครั้งนะคะ แล้วคอนเสิร์ตนี้ก็เช่นเดียวกัน ก็จะตัดช่วยถึง 3 องค์กรด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุนก็จะตัดไปช่วยแน่นอนค่ะ อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ มาซื้อบัตรแล้วก็มาให้กำลังใจไปด้วย แล้วก็ยังได้ทำบุญร่วมกันด้วยอีก อย่าลืมนะคะ มาพบกันให้ได้นะคะ กับคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่าเกี่ยวรักกันที่กลางนิ้วก้อยของฉันและเธอนะคะ วันเสาร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 ณ หอประชุมเล็กศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย แล้วพบกันค่ะ